เดือนนี้สามหนแล้วครับ มีมาคอยดูคอยอะไรกันอยู่เหมือนกัน แต่บางครั้งก็เผลอเลอมันก็เอาไปจนได้ เป็นคนนอกพื้นที่ครับ ในพื้นที่เขาก็ศรัทธาวัดนี้เขาก็ไม่มากันหรอก จะเป็นช่วงดึกๆ ช่วงหัวน้ำขึ้นน้ำลง มากันบางครั้งก็ลำเดียว แล้วก็สามลำ
ก็ผิดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ป่าหน้าวัดมันเป็นเขตอภัยทานไม่สมควรที่จะมาทำ นะ ก็ขอให้เลิกเถอะ เพราะทางวัดก็ไม่รู้จะทำยังไง เมื่อก่อนนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด มาบ่อยมาก แล้วตอนนี้ก็มี ภาพให้เห็น จะจะแล้วว่ามาจริงๆ
การจับปลาหน้าบริเวณวัดเนี่ยมันเป็นความผิดที่ตามผิดตามกฎหมายประมงนะฮะกฎหมายประมงจะจะออกประกาศไว้ครับว่าการจับปลาหน้าวัด ซึ่งวัดได้มีประกาศให้ห้ามจับปลานะครับเป็นถือว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์พืชพันธุ์ครับของกรมประมงนะฮะ มันจะต้องผิดแล้วก็ทาง วัดเนี่ย จากฝั่งตลิ่งเนี่ยจนถึงครึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แล้วก็แต่ละวัดเนี่ยจะประกาศเขตว่าห้ามจับเนี่ย ทิศเหนือเท่าไหร่ที่ไหนทิศใต้เท่าไหร่มันก็จะเป็นของแต่ละวัดนะครับ ตอนนี้ถ้าจับตอนนี้นะฮะที่ดูจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยครับผิดแน่นอนครับเพราะตอนนี้เป็นฤดูกาลห้ามจับปลาเนื่องจากเป็นฤดูปลาวางไข่ครับแต่ห้ามจับปลา อ๋อถ้าถ้าร้องเรียนอำเภอครับอำเภอก็ต้องไปดำเนินการเพราะตอนนี้เป็นร้องเรียนกระทรวงดำรงธรรมนะครับทางศูนย์ดำรงธรรมก็จะออกไป ออกไปดูตรวจดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ร้องทุกข์พนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับ คนร้ายต่อไปครับ